ที่รักที่รัก ถ้าสมมติวันหนึ่งเราแต่งงานอะที่รักว่าเราจะอยู่คอนโดหรือว่าจะอยู่ทาวน์โฮมดี
อืมอย่างที่รักเขาว่าน่าจะต้องทาวน์โฮมเขาจะได้มีพื้นที่กว้างๆไว้ให้หมาเด็กของพี่วิ่งเล่นไงคะ
โอ้ยคนนะไม่ใช่หมาเอาดีๆสิ
สำหรับเขาเขาชอบคอนโดอะตึกสูงๆวิวสวยๆลมเย็นๆมีความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายกับใครเขาชอบแล้วที่รักล่ะ
อืม สำหรับหนูหนูคิดว่าบ้านทาวน์โฮมอะมันมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าแล้วก็สามารถรองรับการขยายตัวของครอบครัวได้ในอนาคตด้วย ถ้าในอนาคตเราอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะเราก็สามารถเลี้ยงได้เลยแล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางอีกด้วย ยังไงบ้านทาวน์โฮมอะก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่าคอนโดนะ
แต่บ้านที่เอเซนต์ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท ได้ตั้ง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่ใช้สอย
พื้น
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร
โหราคาดีขนาดนี้ไปหามาจากไหนคะเนี่ย
บ้านก่ออิฐแดงดูแข็งแรงทนทาน ปรับแต่งได้สบายเลยอะ
โห นี่มันไม่ใช่คลับเฮาส์แต่มันคือ
คลับ
คลับเฮาส์
คือไม่แพ้คอนโดเลย มีฟิตเนสครบครัน และยังมีสวนร่มรื่นขนาดใหญ่สามารถวิ่งออกกำลังกายได้
ดีจังอะ อบอุ่นร่มรื่นมีพื้นที่ให้หมาเด็กของพี่วิ่งเล่นได้สบายในสไตล์ที่ใช่
บอกแล้วว่ายังไงอะเราก็เหมาะสำหรับบ้านทาวน์โฮมที่สุด แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยนะ การซื้อบ้านทาวน์โฮมเนี่ยถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าเราจะได้ที่ดินที่เป็นชื่อของเราเอง และแนวโน้มในอนาคตอะก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ที่ดินจะมูลค่าสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็คุ้ม
แบบนี้ต้องยอมแพ้ทีมทาวน์โฮมแล้วแหละ
เอ้ยพี่จะซื้อแล้วใช่ไหมคะ
ใช่พี่ซื้อหนูผ่อนนะเดี๋ยวจองก่อนแป๊บ
กล้าดีไหม